กดติดตามเพจได้ที่ลิงก์ใต้คลิปครับผม
A feel of discontent. I'm finally facing it all. Fearless.
โอเคครับ ก็สวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกคนด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง PANNAWAT Channel นะก็วันนี้อยู่กับผมกันอีกเช่นเคยนะครับ กับฮีโร่ที่มีชื่อว่าทูเลนนะครับผมวันนี้อิมมาเล่นเป็นตำแหน่งของเลนกลางนะครับ หรือว่า mage นะครับ ก็กับ rank นะครับ 130 ดาวแล้วก็ค่อนข้างจะใกล้รีแล้วนะสำหรับซีซั่นนี้นะครับ ก็อย่าลืมมาไต่กันนะ <laughs> โอเคนะครับผมก็ฟังไม่ผิดนะวันนี้มาเล่นทูเรนนะครับ เพราะว่า เลนว่างนะ ก็เลยต้องหยิบ เลนกลางนะซึ่งต้องเป็นทูเรนนะเกมนี้นะครับ อาจจะมาสอนในจังหวะต่างๆบ้างนะครับ ก็เป็น เลนกลางมือใหม่นะครับ ถ้าผิดพลาด ประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับผมโอเค วันนี้นะครับเลนกลางนะต้องทำใจนะ กับการ tag creep นะครับ เรียกได้ว่าเกือบทุกเลนนะที่จะมา tag เราได้นะครับ ก็ไม่เป็นไรนะพยายามอย่า โวยวายนะครับโอเคหลังจากที่ช็อตนี้นะครับเราเคลียร์ได้นะเราเลือกเลยนะว่าจะทำเลนไหนนะครับ นี้น่าจะไม่รอดนะ โอเคนะครับผม first blood ได้นะ เห็นปะถ้าเราเคลียร์กลางก่อนนะครับ จังหวะที่นะครับเราจะไปเติมเลนไหนนะครับ ก็ได้นะเรียกนะครับ มันเป็นจุดศูนย์กลางอะที่เราจะ gank เลนให้เพื่อนนะครับ โอเค สำหรับตัวเลนนะผมมองว่ามันเป็นตัวที่รอระยะนะครับ รอจังหวะนะ ซึ่ง skill หนึ่งนะครับ การเก็บ stack นะต้องประชิดนะครับ ถึงจะเก็บได้แบบ3 stack นะ ถ้าจำไม่ผิดไม่ใช่นะครับ ถ้าเรายิง ulti ได้เนี่ยมันจะรี skill แบบเร็วมากนะครับ ซึ่งมันเป็นตัวที่แบบว่าเก็บ 5 ได้นะครับ ดีเลยนะ โอเควันนี้เราก็เดินนะครับ พยายามคุมเลนกลางได้นะครับ เราคุมได้ตอนนี้ เกมของเรานะครับ ก็จะเป็น เกมที่เล่นได้ยาก เอ้ย ได้ง่ายนะครับ ซึ่งเกมนี้เป็น combo ตีมี่ด้วย ได้เนี่ย เฮ้ยสวย โอเค นี่ครับ หมด เฮ้ย แล้วต่อได้ปะ ไม่น่าได้นะครับ มันเป็นตัวที่แบบรอค่อนข้างแบบเก็บนะสำหรับตูเลนนะครับ เอาง่ายๆนะ พยายามอย่าไปเปิดให้เพื่อนนะครับ เก็บ stack ไปมันเป็นตัวที่ผมมองว่าเล่นง่ายนะครับ mage มือใหม่อาจจะแบบหัดได้นะตัวนี้ โอเคโดนระยะไกลนะครับ มันเป็นตัวที่แบบจับยากนะตูเรนอะแบบหนีได้3 skill นะอาจจะเป็น4ด้วยซ้ำนะถ้าแบบรีทันอะ โอเค พยายามอย่าแบบเปิดให้เพื่อนนะครับรอจังหวะแบบยิง ulti แบบ last shot แบบ ให้มัน ulti มันไหลอะจะได้แบบยิงได้หลายๆตัวนะครับ โอเคเนี่ยพยายามเข้าไปต่อแล้วก็ออกมานะอย่าเข้าลึกนะครับเพราะว่าเขามีซิปนะ เหมือนว่าโอเมนจะโดนปิดนะครับ เฮ้ยฉลาดวะ เฮ้ยโอ้โหโอเมนเขา ได้เนี่ย ถ้าออกด้านบนนะครับไม่รอดนะออกด้านล่างนะรอดนะเพราะว่าไม่มีใครดัก มีซิปรอรับอยู่แล้วนะ โอเคไม่เป็นไร เหมือนเดิมนะครับเราเคลียร์นะครับเคลียร์กลางเสร็จ ก็วิ่งเติมนะ โหแลกเหลือเกิน พอได้ปะ อ๋อ โอเคได้เนี่ย ผมมองว่าตูเรนนะมันเป็นตัวที่แบบตามค่อนข้างเก่งนะเห็นปะ ถ้าช็อตที่จังหวะแบบเรารอ ค่อยๆเล่นนะครับ ถ้าเขาแบบศัตรูเนี่ยเสียเปรียบนะเขาจะถอยนะเพราะฉะนั้นแล้วตูเรนนะเหมาะกับการตามมากๆนะ ตามแบบ burst skill อะ รวมกับ flicker นี่ผมมองว่า skill เคลื่อนที่ของตูเรนเนี่ยค่อนข้างจะบวกได้5ช็อตเลยนะ <laughs> ประมาณนั้นนะครับ 4-5 ช็อตอะ ซึ่งมองเลยว่ามันค่อนข้างจะไกลนะครับ ส่วน item นะผมเอาเป็น Boomstick อ่อนนะ ก็จะออกตัดเลือดนะครับ เกมนี้ตัดเวเลสนะครับตัดหลายตัวอยู่นะ ถามว่าทำไมต้องออกนะต้องออกนะครับ ถึงแม้ว่าจะมีตัวเดียวผมว่าก็ต้องน่าออกอะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเกมนี้สมมติว่าเวเลสเขาได้เล่นนะไม่มีตัดเลือดนะมันเป็นตัวที่แบบ เก็บ5ได้เหมือนกันนะสำหรับตัวนี้นะครับ โอเค ทุกครั้งนะครับการเติมเกมนะเราต้องพยายามเคลียร์เลนกลางนะครับจุดศูนย์กลางนะแล้วก็ เนี่ยถ้าเห็นเพื่อนนะครับโดนแล้วก็วิ่งซ้อนนะแบบนี้ง่ายๆครับเลนกลาง หรือเปล่า อันนี้ผมน่าจะคุมได้ ได้เนี่ยเพื่อน โอ้ไม่ได้วะ เฮ้ย ใจเย็น ผมน่าจะเล่นสุดว่ะเพราะว่ามีแช่นะเมื่อกี้ <laughs> ไม่เป็นไรนะครับ ถือว่าช็อตนี้ได้เปรียบอยู่ เกมนี้ฮีโร่เขาแบบค่อนข้างที่จะแบบต้องการของนะเพราะฉะนั้นแล้วนะ ทูเรนนะเหมาะกับการแบบเล่นเกมโถมแบบต้นเกมมาก มันจะโหดตอนเวล4อ่ะไม่เวล4ก็โหดนะ ถ้าแบบดักในพุ่มเนี่ยมันสามารถที่จะแบบเก็บ combo เดียวได้เลยนะครับตอนนี้ คือถ้าแบบใกล้ใกล้ๆแบบประชิดแรดแบบนี้ ยังไงก็ไม่รอดนะถ้า1-2ไป ulti นะครับ skill ทูเรนมันจะแรงมากนะ ได้เนี่ยสวยครับ เอาเจ้าปะล่ะ มาเพื่อน อุ้ยโหโดนแช่วะ โอ้เมื่อกี้โมเลนน่าจะมี8 stack ปะทุกคน ไม่งั้นน่าจะร่วงไปแล้วนะ โอเค ช็อตนี้น่าจะได้บนนะครับ ส่วน rune นะครับผมใช้เป็น Desolate นะแล้วก็สปิริต10นะครับ ผมชอบเดินเร็วนะไม่ใส่เป็น rune อื่นนะสีม่วงอะ โอเค เราค่อยๆคุมโซนได้แล้วนะครับตอนนี้ เฮ้ยบุกเกิดนะเพื่อน เราจะได้จริงเหรอ โอเคโหได้บูมาแบบนี้สวยเลย ถอยนะถอยนะ พยายามยืนล่อ skill ไว้ครับ เฮ้ยเดี๋ยวนะ ขอเอ้าโอ้โหเอเลนดอร์ไม่น่าร้านนะช็อตนี้ น่าเป็นเอเลนดอร์ได้ปะ มาดิ นี่ไงตัวเก็บงานครับช็อตเก็บงาน ช็อตเก็บงานครับผม โอ้ไม่น่ารอดอ่ะอุ้ยโหกดแช่ไม่ทัน โอ้ผมกดอยู่นะเมื่อกี้ เฮ้ยตัวเลนเราก็ได้นะเนี่ย กอน่าจะกอไม่ทันนะครับตัวเนี้ยนะ เพราะว่าตอนนี้กอได้ประมาณ150กว่าดาวอ่ะ160นะตอนนี้ กำลังจะไป140นะผมว่าน่าจะไม่ทันนะครับ โอ้โหไม่รอดว่ะ โดนแรดว่ะผมประมาทเกินไปเมื่อกี้ โถน่าจะรีบออกมานะ โอเค ถ้าตัวเราคุมกลางได้นะครับเราก็จะเล่นได้ง่ายนะผมมองแบบเนี้ย เราเกมโมบายนะครับ ว่าถ้าเราโดนคุมกลางเมื่อไหร่เนี่ยมันจะโดนแบบ เหมือนเกมที่แบบรอตั้งรับนะครับแบบสถานการณ์ตั้งรับตลอด เวลานะ ซึ่งเขาเคลียร์แบบเนี้ยก็จะรู้แล้วว่าจะไปเลนไหนส่วนเรานะเลนกลางแบบเนี้ยถ้าตัวแพ้นะมันก็จะแบบรอเคลียร์ creep นะครับ แต่ว่ามัน รอไปเติมได้แหละ ถอยไปเพื่อน เฮ้ยเอาจริงดิเอาจริงดิ เอามาดิ ยังไง โอ้ถ้าอยู่ใน โอเคยิงไปก่อน ใช่ไหม เฮ้ยโอ้โห ไม่รอดว่ะ สุดแล้วว่ะทุกคน มันไม่มีตัวรอร้านเลย <laughs> อันติ tulen ใช้ยากอยู่นะตอนไฟอ่ะมันต้องแบบ รอจังหวะหาอันตินะแล้วก็มันแบบสามารถหลบได้อ่ะ เพื่อนกันให้แบบนี้ สวยอยู่นะ จบได้เพื่อน การเลือกตัวนะดาบแบบลงแรงนี่ผมมองว่ามันค่อนข้างจะ work อยู่นะ ถ้าเราเลือกตัวแบบเน้นชนะ เฮ้ย เอาจริงดิเพื่อนเฮ้ยสวยนะ ยังไง เฮ้ยเอเลดอร์เอาวะ ผมขอเก็บบูก่อนได้ปะ โอเค เฮ้ยเอเลนดอร์เก็บหมดเลยเหรอ โอ้โหไม่ปล่อยผมเล่นเลย <laughs> โอ้โหถ่ายเกมไม่เล่นเลยเพื่อน ได้เล่นแต่ต้นเกมอะ <laughs> ไม่ไหวนะ โอเคได้จบนะครับ ไม่เป็นไร ถือว่าก็ได้บอก อยู่นะครับว่า ควรทำอะไรบ้างนะครับโอเคนะครับผมคลิปนี้นะครับเป็นคลิปเมดนะ ถ้าใครชอบนะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับผม